ดวงชะตาผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในช่วงชะตาของท่านจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลง หรือหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง หรือแม้แต่ความรู้สึก อารมณ์จะทำให้ตัวทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งภาพรวมในช่วงเดือนมกราคมนี้ภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และยิ่งในช่วงปลายเดือนมกราคม มีเกณฑ์ที่ด้านการเงินกับด้านความรัก ดูจะโดดเด่นและสดใส ถือว่าค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียว สำหรับการงานโดยรวมก็ถือว่าไปได้ดี ไปได้สวยในช่วงปลายเดือน และจะยังคงดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในช่วงต้นเดือนหรือในช่วงปลายเดือนธันวาคม ในช่วงที่ผ่านมา ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็มีดวงชะตาที่ดีกับไม่ดีนั้นสลับกันไปมา ซึ่งในบางช่วงเวลาด้านการงานของท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือแม้แต่การค้าการขาย ดูเหมือนจะได้ดี กำลังจะไปได้สวย แต่บางครั้งก็เกินเหตุ ทำให้เกิดการสะดุดจุดชะงัก การกระทำบางครั้ง การทำงานการค้าการขาย อะไรที่แบบไม่ได้ตั้งใจ กลับได้ผลลัพธ์ที่ดี หรือกลับได้ผลลัพธ์ตอบแทนที่ดีเกินคาด แต่ก็ทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ก็มีเหตุมีปัจจัยต่างๆ เข้ามาทำให้ต้องหยุดชะงัก ให้พักกันไป สำหรับด้านการเงินที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ถือว่าค่อนข้างที่จะหมุนเงิน ค่อนข้างเก่งโยกเงินจากจุดนั้น ไปจุดนี้แต่ในใจลึกๆนั้นค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะปวดหัวมากเลยทีเดียว ซึ่งลักษณะนิสัยของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงของท่านต้องบอกว่าทิศทางเกณฑ์ ดวงการงาน และ การเงินนั้นค่อนข้างที่จะโยงเกี่ยวกับลักษณะนิสัยท่าน เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บางครั้งจะมีคนใกล้ตัวญาติพี่น้อง หรือเพื่อนคนที่ท่านให้ความเคารพเกรงอกเกรงใจ หรือคนที่ท่าน รู้จักมักคุ้นนั้นเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ถนอมน้ำใจคนเก่ง เกรงใจคน เป็นคนที่ชอบ ไม่กล้าแสดงออก และไม่กล้าที่จะปฏิเสธใคร ซึ่งในบางครั้ง อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นกลับมาเป็นฝ่ายที่จะต้องนั่งกังวลใจ ลำบากใจเสียเอง ไปในทางกลับ หากเกิดความเดือดร้อนในช่วงที่ผ่านมา หรือตัวท่านมีความจำเป็น ที่จะต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใคร ซึ่งดูแล้วบางครั้งก็โดนปฏิเสธ แต่ในบางครั้งก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ แต่ก็อาจจะช่วยเหลือแบบไม่เต็มใจ ช่วยเหลือซึ่งแตกต่างจากท่านเป็นอย่างมาก แต่หลังจากเข้าสู่ปลายเดือนมกราคม หรือในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือตัวท่านนั้นจะเจอจุดเปลี่ยนสำคัญ การเกิด เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะส่งผลในเรื่องราวดีๆ เหมือนบุญเก่าที่เคยทำไว้ ตามมาเจอเรื่องดีเรื่องเด่นก็จะเกิดขึ้นกับท่าน อาศัยไหว้วานหรือขอแรงดูเหมือนจะมีคนพร้อมช่วยเหลือหรือเวลาที่ตัวท่านตกทุกข์ได้ยาก ที่นั่งลำบากก็มีคนที่หวังดีอยู่รอบตัวท่าน มีกัลยาณมิตรที่ดี จะรักขึ้นมาและมายื่นขอความช่วยเหลือท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเรื่องที่จะตามมานั่นก็คือเรื่องการเงิน และความรัก ที่ถือว่าในช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านสบายอกสบายใจยิ่งนัก ก็เริ่มกันด้วยการที่เหมือนว่า ในครั้งอดีตหรือในช่วงปลายปีที่แล้ว ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีติดขัดอยู่บ้าง เหมือนจะดีไม่ดีอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ดวงชะตาก็เปรียบเสมือนหัวลูกศรทิศหัวขึ้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน เป็นความคิดความสามารถที่ตัวท่านนั้น จะมีความคิดดีๆ ไอเดียพิเศษ สร้างรายได้ได้เพิ่มให้กับตัวเองและครอบครัว ดูเหมือนมีเกณฑ์ มีทิศทางที่จะพบเจอกับช่องทาง การทำมาหากินที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับพ่อค้าแม่ค้านั้น ก็มีโอกาสจะมองเห็นกำไร จากการขาย หรือจากการที่ตัวท่านพบเจอกับโอกาสที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส รวมไปถึงการที่ตัวท่านจะมีความคิดดีๆ หรือตัวท่านจะได้คำแนะนำจากคนที่มีความรู้ประสบการณ์ ช่วยพลิกสถานการณ์ เปลี่ยนจากค้าขายให้มองเห็นตัวท่านอาจจะมีความคิดที่ต่อยอด สินค้าเพิ่ม มูลค่าสินค้า สามารถนำมาทำกำไร เป็นกอบเป็นกำ หรือบางท่านอาจจะมีการรอการติดการขาย หรือการรอการขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างอยู่ จะมีโอกาสที่ท่านนั้นได้ขายสินค้า และมีโอกาสที่จะปิดการขายสินค้านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินบ้านที่ดิน หรือสิ่งของ สิ่งก่อสร้างต่างๆ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของท่านช่วงปลายเดือนมกราคม มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้จับเงินก้อนในวันนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสอย่างมาก ที่ถือว่าโดดเด่นในช่วงนี้ ในช่วงที่ผ่านมา ท่านนั้นไม่พ้นจากการที่รักแบบลุ่มๆดอนๆ ที่ทำให้ท่านเหนื่อยใจ จนในบางครั้งบางคราวนั้นต้องจำใจเลิกลา แยกทางกันไป ในช่วงปลายเดือนมกราคม หรือช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไป ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มเกี่ยวกับความรักในด้านที่ดี อะไรที่เป็นปัญหาดูเหมือนคู่รักจะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้ง เรื่องเล็กๆปัญหาต่างๆที่เกิดจากคนอื่น ดูเหมือนว่าท่านจะสามารถเคลียร์สามารถสลัดหลุดพ้นได้อย่างแน่นอน และสำหรับคนโสด ดูเหมือนว่าในช่วงปลายเดือนนี้จะมีโอกาสที่ท่านนั้นจะหนีคำว่าโสด เสียทีมีโอกาสที่ท่านจะพบรักที่ท่านตามหามองหาอยู่ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นคนที่ท่านมองข้ามมานาน แต่ความรักในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น จะเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่จริงใจ ดูเหมือนว่าจะเป็นความรักในแบบผู้ใหญ่ และจะมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันสูงมาก และสำหรับเรื่องโชคลาภของท่าน ต้องหวากบอกว่าค่อนข้างที่จะมีดวงในด้านนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ได้แบบฟุกๆ เกิดขึ้นกับท่านอย่างมาก ลักษณะเด่นของท่านเหล่านี้คือ ความฝันมีโอกาสจะเกิดขึ้นจริง หรือมีความเป็นไปได้ที่จะนำพาโชคลาภ นำพาเงินทองให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้มีโอกาสที่ท่านจะมองเห็นเป็นเลขมงคล ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ที่เกี่ยวกับด้านโชคลาภ และสำหรับด้านสุขภาพ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้น ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าตั้งใจทำแล้วก็ต้องทำเต็มที่ ทำแบบหามรุ่งหามค่ำ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือมีโอกาสที่ตัวท่านจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ท่านระมัดระวังให้ดี การล้มการเจ็บป่วยจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ และยังคงรวมไปถึงตัวท่านนั้น มีโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากของมีคม ไม่ว่าจากการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นของมีโอกาสที่จะบาดเจ็บหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัว ควรที่จะระมัดระวังในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมกราคมด้วยกัน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ